และคลิปนี้ครับเราจะพาทุกคนมาดู เก้า สิ่งที่ต้องทำที่
อิสตันบูล
สวัสดีครับทุกคนนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณดอนเมือง
สุวรรณภูมิ
พามพามเราจะเดินทางไปที่ประเทศ
พี่
ตุรกี
ตุรกี มันเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเมืองสองทวีป มันมีครึ่งหนึ่งอยู่ยุโรปครึ่งหนึ่งอยู่เอเชีย และทริปนี้ครับผมโหเราสุดแสนจะภูมิใจครับนำเสนอ
เพราะว่า
gowentgo x dtacGo เฮ้ย แพ็กเกจรายเดือนที่ให้เน็ตใช้ที่เมืองนอกฟรี ห้ากิกะไบต์ทุกเดือน
ครับผม
และมีเน็ตที่ไทยเยอะสุดๆ
ครับผม
ซิมเดียวอ่ะเที่ยวได้รอบโลก
ที่ไทยเนี่ยใช้ใช้ดีแท็กอยู่แล้ว
ไปประเทศไหนก็ได้เหรอ
ใช้ปกติใช่ใช้ปกติแต่พอไปถึงต่างประเทศปุ๊บคุณเหยียบย่างเท้าเข้าสู่ต่างประเทศปุ๊บคุณจะได้เน็ต
ใช้ปกติเป็นรายเดือนเลย ปั๊บ
ห้ากิกฟรีๆใช้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนซิม ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แค่เปิดไอ้โรมมิ่งจบ
คือทุกเดือนเลยเหรอ
ทุกเดือนครับ นั่นแหละฮะ เพราะนั้นเดี๋ยวนี้จะเดินทางกันลงเครื่องปุ๊บเดี๋ยวคุณเห็นเลยเดี๋ยวเน็ตผมจะใช้ได้ก่อนเลย
เหรอ
เฮ้ย
ไม่ต้องมานั่งชวนชื่นอะไร
จิ้ม จิ้มจิ้ม
ฮะ
จิ้ม
จิ้ม
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตุรกีครับ กับทริปที่มีชื่อว่านะครับ มึงเชื่อมเหล็ก
ครับผม
ตุรกี
เชื่อมเหล็กอะบัตรกี้
เออ ครับผมนะฮะ ตอนนี้เรามาต่อเครื่องที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนครับ
โดฮา
อ่า
กาตาร์เรานั่งกาตาร์แอร์เวย์ไง ต่อจากกาตาร์ไปที่
ครับ อิสตันบูล
ผมมาถึงในขณะที่ทุกคนกำลังงุนงานงุนงานหาเน็ตใช้ มาถึงผมได้
ใช้
สี่จี ของ Ooredoo มาใช้เลย มาถึงปุ๊บนะ dtac Go เนี่ย กาตาร์อยู่ใน list ของรายชื่อประเทศนะ คุณใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
เปิด Data Roaming ใช้ได้เลย
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะขึ้นเครื่องแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่อิสตันบูลครับไป
ครับผม
ครับผมนะฮะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินอิสตันบูล สนามบินนิวอิสตันบูลเป็นสนามบินใหม่ล่าสุด เพิ่งเสร็จเปิดใช้บริการเมื่อปีแล้วเลย เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสนามบินที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของโลก และเมื่อมาถึงครับ Turkcell มาเรียบร้อยแล้วครับ สี่จี ลงเครื่องปุ๊บมาปั๊บ มันสะดวกตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาคนลงเครื่องเสร็จใช่ไหมจะต้องมาจิ้มซิมบางทีไม่มีที่จิ้ม
เปลี่ยนซิม
ก็ไปยืมต้มหูแฟน
อ่า ใช่
ไปยืมอะไรมาจิ้มฟันหักฮารูก็มี
ใช่ใช่
บางทีเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่ซิมร่วง
ซิมร้อนหาย
หาย
พูดนี้เหมือนเจอมาทุกคน
นะครับจากสนามบินนะครับ ก็จะสามารถซื้อตั๋วรถบัสได้ เมื่อกี้ผม search จาก Google Map เอาเลย
ไปที่โรงแรมเรามันจะบอกสายเลยว่าเราควรจะไปสายไหน
ใช่
Yeah.
คืออินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็ search อินเทอร์เน็ตสำคัญมากในการเดินทาง
ครับผมเฮ้ยแต่
ครับ
นี่ครับ
คุณใช้อินเทอร์เน็ตของอะไรอะครับเนี่ย
เอาใช้ dtac Go ครับผม
โอ้โห
สุดยอด
บ้าดิ
คน
ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
ครับผม
ค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ
นะครับเพื่อเข้าเมือง
ราคา
ค่าตั๋วคนละสิบแปดลีราหรือว่าตกประมาณ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท เอาละครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เมืองอิสตันบูลเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนเข้าใจว่าอิสตันบูลเนี่ยเป็นเมืองหลวงของตุรกี
ครับผม แต่ว่าแต่ว่า
แต่จริงแล้ว มิชีนิคีคือเมืองอังการาเมืองหลวงแต่อิสตันบูลเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในตุรกี
แต่ว่า อันนี้ ครับ
และวันนี้ครับเราจะไปดูกันนะครับว่า thing to do ครับสิ่งที่ต้องทำในอิสตันบูลมีอะไรบ้าง
ครับผม
อย่างแรกเขาจะพาไปหนึ่งในสุเหร่าที่สวยและยิ่งใหญ่ที่สุดในอิสตันบูลนั่นคือ Blue Mosque หรือ
ครับผมนะฮะ อ่า ก็
สุลต่านอาเหม็ด
ครับผม
นะครับไปดู
ไปดูจ้ะ
ภาพ นี่ครับเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ search เลยว่า Blue Mosque นะครับสตาร์ทปุ๊บมาเลย
เฮ้ยทำไมเร็วขนาดเนี้ย
ขาสั้นเข้าไม่ได้ผู้หญิงต้องคลุมหัวมันจะมีเวลาเปิดออกมามันจะมีช่วงที่เขาละหมาดเราจะเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เข้าได้เลยฮะ
เข้าได้เลยเหรอครับแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเหรอพี่
รอโคตรดีอะหมวกไม่ได้นะ
อ๋อฮูดไม่ได้ใช่ไหมพี่หมวกก็ไม่ได้
ใช่ สุดยอดเลยครับ
สวยงามเหมือนใหม่
เหมือนใหม่มากครับ
ใหม่มากครับ
นะครับอ่านี่เพิ่ง renovate phase สี่นะครับตอนนี้ เราดู reference นะครับใน Pinterest นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ซ่อมอยู่ครับผมเฮ้ใครจะมาก็
ก็รอให้เขาซ่อมเสร็จแล้วกัน
<laughs> แล้วค่อยมาแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันคือจะบอกว่าที่เนี่ยครับ
เออ
Blue Blue Mosque เนี่ยคือเป็นการผสมผสานศิลปะตั้งแต่ยุคของโรมันผสมกับออตโตมัน
ได้ยัง
นี่ฮะอันนี้เขาจะมีถุงพลาสติกนะครับให้ดึงแล้วก็ห่อเผื่อใครเอารองเท้าไปเทิร์น
ครับผม
ครับผม
นันยางนะครับ
เก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ คือข้างในก็รีโนเวทนะครับ
ครับ renovate อยู่ครับเอาเป็นว่าปกติเนี่ยสวยเนี่ยดูดูที่มันที่มันมีให้ดูอ่ะเนี่ยแค่ฝั่งเนี่ย
ที่เนี่ยตกแต่งเป็นลายดอกไม้นะครับ ด้วยดอกกุหลาบทิวลิป แล้วก็คาร์เนชั่น
ครับผมและอีกที่หนึ่งนะครับก็คือ yerebatan road คนมาตรงนี้ส่วนใหญ่จะลงไปใต้ดินไปดูอุโมงค์น้ำแต่ว่าจริงๆแล้วจุดที่มันสวยคือนี่ฮะบ้านตรงนี้ ข้างหลังเนี่ยสามารถถ่ายสวยได้ก็คือเดินเลยมาหน่อยนึง ครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน ที่ที่สามที่เรามาถึงนะครับ นี่คือตลาด grand bazaar
ครับผม
นะครับบาซาร์เนี่ยบาซาร์ก็คือตลาด
ฮะ
มันแปลว่าตลาด
ครับผม
grand เนี่ยคือยิ่งใหญ่
ครับ
นี่เป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ครับผมเก่าแก่ด้วย
ครับ นะครับเขาบอกว่าเก่าแก่ที่สุดข้างในจะมีของขายมากมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องชางสังคโลก
ครับ
ชุดชุดระบำหน้าท้องครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องซื้อแน่นอน
ครับ ครับไหนโชว์หน่อย
เพราะว่าเป็น
นี่ครับ
ซื้อตึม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  ตอนนี้คือมันใหญ่มากประตูน้ำนี่แหละเขาบอกปัจจุนังปัจจุ
เหรอ โอ้โหอีท
เด็กเด็กใหม่หัดหัดต่อราคา
โฟติ no fifty
นี่
fifty
นี่จับมือเป็น friend กันแล้วก็ต้องซื้อ
นะฮะจำมือครับ Thank you my friend. Thank you.
Fifty.
ตอนนี้ครับที่นี่นะฮะ เวลาเรามาซื้อของฮะ ต่อราคาเลย ถ้าสนใจนะ ถ้าสนใจปุ๊บต่อราคาไปได้เลย
หลักการผมว่านะ เมื่อกี้เปิดมาได้ผ้าผืนแรกเนี่ยเท่าไหร่นะ
เอ่อหกสิบห้า
ต่อไปห้าสิบไม่น่าใช่
แต่พอเราเผลอหลุดปากห้าสิบไปแล้วไง
เราหลุดปากห้าสิบไปแล้ว
แล้วเพราะเพราะอย่างเมื่อกี้หมวกอะหมวกร้อยยี่สิบตอนแรกต่อไปห้าสิบยังไม่ยอม
เขาบอกแปดสิบ
แปดสิบเราต่อเจ็ดสิบเขาเอาแต่จริงๆผมว่าได้น้อยกว่าเจ็ดสิบอีกห้าสิบจริงๆได้
เอาเออ
แต่ต้องแบบต้องต้องเล่นเกมนานหน่อย
ต้องนิดนึง
มาดูขายยี่สิบยังไม่ได้ต่อเลยนะ
นี่คนขายทำงี้ละ
ครับอย่างที่สี่ครับที่เราจะมาทำนะครับก็คือขึ้นไป Secret Rooftop นะครับให้ search ใน map นะครับว่าคับเบคือบุคับโบสักอย่างผมขึ้นไว้ให้เนี่ย
ครับเบ้
อ๋อโอเคครับ
อิสตันบูล อ่ะนั่นแหละแล้วมันจะขึ้นมาข้างบนได้ เฮ้ยสวยมากให้นั่งถ่ายรูปได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจอย่างเต็มตัวเพราะว่ามีแม้กระทั่งเครื่องรูดบัตรคนละหนึ่งร้อยนะครับ เขาคิดตังค์แค่คนที่ถ่ายรูปครับคือตากล้องอ่ะฟรี แบบสวยจริงอ่ะสมราคาตีเป็นเงินไทยเลยคนละห้าร้อยบาทแต่คือแบบมาถ่ายรูปแต่แบบโหวิวแม่งแบบอลังการมาก ห้าร้อยคุ้มมาก
ครับผม
รูปโคตรสวยอ่ะดูจาก service ดูแบบต้องให้อาหารนกมันแบบมันก็ดีอ่ะนกก็มีข้าวกิน
ครับผม
นะคนก็มีรายได้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ได้รูปสวยโอเค
ได้
win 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 ไปฮะ ครับแล้วสิ่งต่อไปเราต้องทำเมื่อมาอิสตันบูลครับคือการกินอาหารท้องถิ่นเราจะไปร้านที่มันมีรีวิวเยอะเราก็ไม่รู้ร้านนี้มันดีไหมแต่ว่าเราเห็นคนมันรีวิวเยอะเราก็เลยเออไปลองก็ได้แต่เดี๋ยวเปิด Google Map นะครับใช้เน็ตก็อย่างที่บอกอะเวลามันดูได้หลายวิธีเวลาจะดูร้านอาหารอร่อยเนี่ยคือหนึ่งเปิด Google แล้วก็ดูร้านไหนแบบเอ้ยคนรีวิวเยอะแล้วได้คะแนนดีหรือไม่ก็ไป TripAdvisor ก็จะสามารถเลือกได้ว่าเอ้ยอาหารประเภทไหนอะไรยังไงมีคนรีวิวเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็จะช่วยให้เราสามารถเลือกร้านอาหารง่ายขึ้น
เป็นเนื้อสับชนิดหนึ่งย่างมาแต่
แต่มันดูน่ากินนะ
มันนุ่มมากเลยมันเด้งด้วยนะ
เฮ้ยเขาบอกให้ฟรีป่ะเนี่ย
น่าจะเป็น
while waiting
เพราะเมื่อกี้เขาเอาสลัดมาให้เราถามเขาว่าเสียตังค์ไหมเขาบอกว่า
อืม
กินได้
แต่ลีลาเขาเลยเอาเนื้อมาให้เรากินแทนฟรีเพราะว่าอันนั้น
เอ้า
หืมเหมือนอันนี้
เฮ้ยจืด แต่ว่าเนื้อดีนะ
ผ่านน้ำ
กินใหม่เฮ้ยอร่อยอร่อยอันนี้เป็นไก่ไก่ก็อร่อย
ขอชิมหน่อย
ร้านนี้อร่อยจริงไม่จกตาชื่อร้านว่า Köfteci Mustafa
ร้อยสามสิบลีลา
และนี่ครับเรามาอยู่กันที่ที่มีชื่อว่า
hagia sophia
อ่าทำไมต้องหัวเราะสมัยก่อนเป็นโบสถ์ใช่ไหม
ใช่ของคริสต์แล้วก็รุ่งเรืองมากแล้วก็ยิ่งใหญ่
แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
แล้วก็พอยุคที่สุลต่านของตุรกีเข้ามายึดครองครับ
ตอนนั้นเอง
ครับผม
สุลต่านเออมันต้องเสียงนี้สุลต่านตุรกีเข้ามายึด
ยังคงของเดิมนะแต่ปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นสุเหร่าของชาวมุสลิมนะฮะ
ครับ อ่า แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นเหมือนอนุสรณ์สถานอารมณ์แบบมิวเซียมเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
ฮะ
นะครับไปกลับปะไป ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับคือถ้ามาตอนเช้าเนี่ยทัวร์จะลงเขาแนะนำว่าให้มาประมาณหลังบ่ายสามคนจะน้อยนิดแบบนี้เลย นี่เราเข้ามาข้างในนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
บูรณะ
อะไรนะ
บูรณะ
อีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่าน เราจะถ่ายรูปนะครับจากชั้นสองนะครับ ครับออกมาครับข้างในสวยมากครับ hagia sophia แต่ว่าอย่างที่เห็นครับเมื่อเรามาซ่อมบำรุงหวังว่าทุกคนมามันจะสวยงามครับเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกนะครับว่าต้องทำอะไรอีกที่อิสตันบูลนะครับในวันถัดไปครับตอนนี้ถึงเวลา warp แล้ว
ฮะ
warp ไปวันถัดไป อุ้ย
กองพัง
กล่องดวงใจ ตอนนี้เราอยู่ที่ทักซิมสแควร์เขาบอกว่าโซนนี้อารมณ์มาแบบสีลมบ้านเราเราจะพาไป
อืม
thing to do อันต่อไปครับอันต่อไปครับอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปที่คุณต้องมานั่นก็คือ Umbrella Street ไปครับป้าบ จุดต่อมาครับเขาเรียกว่า Umbrella Street แต่ว่าในซอยเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนบาร์เหมือนร้านคาเฟ่ชิคๆสวยๆแบบเรียงแบบเต็มไปหมดเลย เฮ้ยดีมากตอนตรงนี้มาถ่ายรูปได้ก็คือเดินเล่นๆคือมาข้ามมาฝั่ง
เทคสองครับผม
เทคสองครับลาเต้ผมไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> แม่ลาเต้เนอะไอตรงนี้ถ่ายรูปสวยแต่มานั่งกินกาแฟได้แต่ว่าระวังหลอดหนึ่งหลอดแข็งนะครับลาเต้เวลาอธิบายอย่าแบบมือไม้อย่าออกเยอะนะเราอ่ะนี่ฮะอันนี้คือจุดที่ต้องมาครับมานั่งกินกาแฟชิลๆถ่ายรูปกับร่มนะครับ มองไปเราจะเห็นหอคอยมีต้นไม้เป็นโฟกราวแล้วก็เป็นซอกเข้าไปอ่ะแล้วก็มาถ่ายรูปได้ตรงนี้แบบเรียกได้ว่ามุมยอดฮิตเลยอ่ะ
เดินรอบได้
และอย่างสุดท้ายต้องทำครับคือการชิม Street Food ที่ตุรกีครับ
ทำไมมันเด้งด้วยอ่ะ
อ่ะดึกๆอ่ะชิมดิ
ชื่อ
เคี้ยวเข้าไปกลายเป็นข้าวมันหวาน
เฮ้ยอร่อยนะ
มันมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ที่มันตีขึ้นมาเฉยๆไม่ถูกปากสำหรับเบล
ผมว่าอร่อยดี
กินได้กินง่าย
อันนี้มีขายเยอะมากตลอดเส้นทางสมิธนะเราก็ชิมกันแบบอืมอืมเหนียวมากเลย
อันแรก คนแมท
คือแบบ
แต่เหมือนทำนานแล้วป่ะ อันนี้เป็นขนมที่เขาบอกว่าต้องมากิน
มันคือชื่อว่า Turkish Delight ค่ะ
Pistachio.
พิสตาชิโอ
มาครับโลคุมนะครับหนึ่งขีดนะครับยี่สิบห้าบาท
ร้อยกรัม
อร่อยหวานแต่ว่าไม่มากโอเคครับเคี้ยวไปแบบมันมีความแบบกรึบๆข้างในอ่ะ
ย่อยไปไม่ได้นะ
ข้างนอกมันก็เป็นเหมือนแบบเยลลี่ป่ะต้องมากินต้องมากิน เป็นคุณตำรวจมาขายร้านเพื่อนเขาเขามาช่วยขายเฉยก็ไม่มีใครกล้าโกงแน่นอนร้านนี้เก๋ารักตัวเองนะ อืมแข็งแต่ว่าเคี้ยวเคี้ยวเหนื่อยฮะ
แต่ว่าเอาน้ำไหม เอาน้ำไหม
อร่อยเหรอ คุณถามอะไรนะเมื่อกี้
เคี้ยวให้เคี้ยวให้หมด
อ๋อ เขาไม่รวนคุย
ต่อไปอะไรวะ
อันนี้เลย
อันนี้คือว่า
บาคลาว่าเป็นขนมที่แบบขึ้นชื่อพื้นเมืองของที่นี่คือถ้ามาตุรกีต้องกินอันนี้เลย
โอเคอันนี้อะไรนะครับ
บัคลาวา
บัคคาว่าครับผม
อืม
นะฮะ
เฮ้ยมันกรอบอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ ต้องชิมหวานเนี้ยอร่อยเลยครับ
นี่พี่ไอติมเหรอ
ไอติมเขาบอกมาตุรกีต้องกินไอติมไอติมกวนตีนเนี่ยต้องกำเนิดมาจากตุรกีเลยก็ไม่ได้ได้ง่ายๆแล้วโดนแล้ว
เอาแล้ว
ไปไปไป
Which one do you recommend?
Okay.
Thank you.
Okay, bye bye.
อ่ะ
ยี่สิบแอะ อะไรยี่สิบห้า
อะไรยี่สิบห้า
ไอติมมันเหนียวแต่แบบหวานอร่อยเมื่อกี้เขาจัดใหญ่เซ็ต combo ให้เราเลยนะอร่อยไหมไม่รู้นี่กินไม่หยุดเลย
เหนียวกว่าไอติมปกตินะ
เพราะมันเป็นนมแพะ
แต่เป็นนมแพะที่ไม่มีกลิ่นสาบนะ
ไม่เห็นได้กลิ่น
ใช่มาตุรกีต้องกินไอติมตุรกีหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าไอติมกวน ตีนครับผม เป็นไงฮะอิสตันบูล
โอ้ผมชอบมากฮะ
หนึ่งถ่ายรูปสวยได้เช็คแล้วเราใช้
ครับ
Google Map เดินทางอ่าเราใช้อินเทอร์เน็ตในการอัพรูป
ครับผม ครับผมครับผม
เขาก็เห็นผมอัพ ไอ จี ตลอด dtacGo เนี่ยที่เราใช้อันนี้พูดแบบเป็นกลางเลยนะแทบไม่สะดุดเลย
ครับผม
มาถึงเปิดเปิดโรมมิ่งตอนเน็ตเนี่ยก็คือใช้
ครับผม
Google Map เพราะนั้น dtacGo เป็นแพ็กเกจที่รายเดือนนะครับให้เน็ตที่เมืองไทยเยอะและยังได้เน็ตฟรีที่ต่างประเทศอีกห้ากิก
ครับผม สุดยอดไปเลยอ่ะฮะ
นะครับทุกเดือน
งี้เดือนหน้าคุณก็ไปใช้ฟรีอีกเหรอ
นะครับ เพราะผมใช้ฟรีอีกวันนั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วันนี้เราก็ต้องลาไปแล้วนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ครับผมครับผม
subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย
ฮะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ